สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับวันนี้เกม Free Fire อัปเดตกิจกรรมใหม่ก็เยอะเหมือนกันนะครับแต่วันนี้ก็ พี่บอมก็จะอัปเดตสิ่งที่กำลังจะมาหรือว่ากำลังที่จะเข้าเซิร์ฟไทยนะครับผมเร็วๆนี้นะครับบอกเลยว่าของฟรีก็มีของเติมก็มีนะครับผมดูคลิปนี้ได้เลยนะครับตรงปกแน่นอนนะครับมีของอะไรบ้างมีชุดใหม่มีคาตานะหมัดใหม่ของใหม่เพียบนะครับผมเนาะแต่วันนี้นะครับก็ชุดมาแล้วนะครับผมให้เราดูที่ ร้านค้าก็ได้นะครับคลิกที่ร้านค้าก็ได้ง่ายๆนะครับแล้วเราก็เลื่อนๆตรงนี้นะครับทุกคนดูนะ นะฮะแล้วก็นี่เลยร้านค้าโบโคตอนแฟชั่น ฮันเตอร์นะครับ มาเลยนะครับทุกคนก็คลิกมานะฮะมันก็จะเป็นแบบนี้ เลยนะครับนี่นะฮะก็จะมี2ชุด3ชุดนะครับผมที่ให้เลือกนะครับจะเป็นแบบว่าร้านค้าโมโคทุกคนจำได้ไหมนะฮะบอกเลยว่าหัวขาวใหม่นะครับ โคตรเท่แล้วก็ตัวหัวฟ้านี้นะครับผมเนาะอยากได้อันไหนก็เลือกเอานะส่วนตัวพี่ว่าก็ต้องชุดใหม่อยู่แล้วใช่ไหมเลือกถัดไปแบบนี้นะฮะแล้วก็เลือกของที่เราไม่มีนะครับว่าจะเอาอันไหนนะครับ อันนี้ของใหม่หรือเปล่าทุกคนเอานี้แล้วกันยืนยันอย่างนี้ชุบ แบบนี้เลยโมโคนะครับเห็นไหมหมุนครั้งแรก9เพชรนะครับผมถามว่าถ้าเราหมุนทั้งหมดเนี่ยมันกี่เพชร9 49 199 299 399 899นะครับผมเห็นไหมก็ประมาณ2,000 นิดๆนะครับผม 2,700 นะครับประมาณนั้นนะครับผมไม่แพงเท่าไหร่เนาะก็ถ้าเหมาก็รับไปเลยนะครับอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะก็สิ่งที่เราจะได้ก็คือชุดนะครับแล้วก็อันนี้นะครับ สวยๆกันไปเนาะก็ลองสุ่มดูเนาะแล้วก็ มาเลยนะครับ <coughs> สิ่งที่อัปเดตเข้ามานะครับทุกคนพลาดไม่ได้นะครับขอบคุณทางด้าน IG ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะขยับมาตรงนี้นะครับแล้วก็ขอเปิดตรง IG นะครับนี่เลยนะครับสิ่งที่จะเข้ามานะครับก็คือเคลนะครับโอ้โหโคตรเท่เลยถามว่าจะเข้ามาวันไหน25นะครับทุกคนนะครับตรงนี้นะ เคียวสวยๆเลยนะครับขอบคุณ IG SSHAY ด้วยนะครับผมขอบคุณครับนะฮะแล้วก็มีทางด้านคาตานะครับทุกคนเห็นไหมสวยมากๆเลยนะครับคาตานะตัวนี้เห็นไหมครับทุกคนโอ้โหแบบ ออร่าแล้วก็แสงสีเสียงเป็นสีแดงเนาะแล้วก็เป็นประกายคล้ายๆสีชมพูนะครับอ๋อสวยมากๆนะแล้วมีหิมะตกด้วยนะครับสวยจริงนะฮะเห็นไหมครับโอ้โหแจ่มเลยนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งพลาดไม่ได้นะครับก็คือหมัดนะครับผม เขาเรียกว่าหมัดคริสตาไม่ใช่ <laughs> หมัดซันต้านะครับผม ประมาณนั้นนะครับนี่ครับต่อยไปหนึ่งทีนะครับโคตรเท่นี่ครับโอ้โหเท่เลยนะครับต่อยปุ๊บมันก็จะเป็นแบบแสงเนาะ นี่นะครับประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็กระทะนะครับผมนี่เลยนะครับกระทะนะครับนะฮะ เซตนี้จะมา ด้วยกันนะครับ กระทะได้ฟรีนะครับคาตานะ ตุ่มสุ่มนะครับมี4อย่างที่พี่บอมเปิดมาเนี่ยเราจะได้ฟรีแค่1อย่างก็คือกระทะตัวนี้นะครับผมเนาะก็ตัวนี้เลยนะครับกระทะเลยนะครับผม <laughs> กระทะเลยแหละนะครับนี่แหละครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับอัปเดตในครั้งนี้นะครับ
โอเคครับวันนี้เราอยู่กับเว็บ PJ Spin นะครับบอกเลยว่ารอบนี้ผมจะมาสุ่มเพชรนะครับเพื่อแจกทุกคนนะครับบอกเลยว่าโปรโมชั่นสุดคุ้มโคตรเดือดเติมเงิน500 บาทขึ้นไปรับคูณ2นะครับพี่บอมเติมไป500นะครับได้ไป 1,000 บาทเห็นไหมตุ๊บนะครับก็สมัครง่ายๆผ่าน Facebook หรือว่าที่ทุกคนสะดวกนะครับพี่บอมออกระบบให้ดูนะครับซึ่งง่ายมากๆนะครับสมัครสมาชิกนะครับแบบนี้นะครับจะผ่าน Facebook ก็ได้นะครับ Google ก็ได้แล้วแต่เราเลยหรือว่าจะเป็นอีเมลก็ได้แล้วแต่เรามาเดี๋ยวขอเข้าระบบแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะครับก็เข้าระบบเรียบร้อยแล้วพี่บอมก็จะมาสุ่ม บุฟเฟ่เพชรนะครับมา เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับสุ่มครั้งละ15 บาทหรือว่า15เครดิตนะเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มนะครับมีรางวัลใหญ่นะครับ14792เพชรนะครับโอ้โห 14,000 เลยนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราลองมาสุ่มกันเลยนะครับ ไปครับครั้งแรก ยืด ยืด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 ได้เลยหรือเปล่าเฮ้ย ยังไม่ได้ครับถือว่าเท่าทุน ถือว่าเท่าทุนถือว่าเท่าทุนนะครับ <coughs> ยังเท่าทุนอยู่นะครับเดี๋ยวเปิดเสียงให้ด้วยนะครับ โอเคไปครับ ต่อไปนะครับเว็บมันกว้างไปเปล่า ก็ย่อก่อน ยังไม่ได้ยังไม่ได้นะครับ ไม่มีเสียงด้วย เป็นไรเป็นไร ต่อไปต่อไปมันต้องได้สักครั้งแหละทุกคน ต้องได้สักครั้งดิเห็นไหมเห็นไหมทุกคน คุณได้รับเพชร14792 diamond เฮ้ยเป็นไปได้นะครับทุกคนเพชรไปทีหนึ่งนะครับ โอเคครับนี่นะครับคือผมได้นี่ครับ diamond นะครับเห็นไหม จุ๊บนะครับโอเคผมคัดลอกไว้ก่อนนะครับผมได้นะครับเนี่ยเขาบอกว่าติดต่อทีมงานเพื่อรับของรางวัลนะครับก็ติดต่อไปแฟนเพจนะครับแฟนเพจก็ตรงนี้นะครับให้เราติดต่อไปเลยนะครับ ติดต่อไปเลยนะครับผม มานะครับติดต่อครับดีครับผม ใช่ครับ แล้วก็ส่งไปนะครับ นี่ส่งไปเลยนะฮะแล้วก็รอสักครู่นะครับโอเคครับทุกคนเขาส่งมาแล้วนะครับเป็น บัตร Garena เลยนะครับ อู้ สุดยอดครับผมขอบคุณครับก่อนนะนี่นะครับเขาก็ให้รหัสบัตรมาทั้งหมด3อันนะครับผมขอเซ็นเซอร์นะตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมลองไปเติมให้ทุกคนดูนะครับมา
ผมบอกเลยว่าทุกคนน่าจะ ปลื้มตาปลื้มใจนะครับว่าของที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยแบบโอ้โห อลังการมากนะครับแล้วก็ รอได้เลยนะครับมีชุดด้วยนะมีชุดด้วยนะครับพี่บอมหาชุดไม่เจอไม่ให้ขึ้นดูแล้วกันนะครับทุกคนขออภัยด้วยนะสำหรับชุดนะครับแต่มันอยู่ตรงหน้าปกอะทุกคนนั่นแหละชุดนั้นนะครับที่ทุกคนจะแบบว่าได้เห็นแล้วก็ได้รับนะครับผมสำหรับชุดเนาะแล้วก็หลักๆที่ทุกคนจะเห็นอะต้องตรงหน้าปกอะเนาะก็จะเป็นบอร์ดใช่ไหมครับอ่ะทุกคนก็ดูตรงอันนี้ก็ได้นะครับสำหรับบอร์ดเนาะออกไปหน้าล็อบบี้นะครับนี่นะฮะ แล้วก็หันมานะครับทุกคนหันมาหันมาหันมานี่ครับ ก็คือบอร์ดที่ทุกคนจะได้รับฟรีนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมทุกคนเดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมแบบว่าคล้ายๆแบบหาโทเค็นอะไรประมาณนี้ครับทุกคนนะครับมันจะอยู่ตรงข้างหน้านี่แหละทุกคนข้างบนนี่แหละครับนะครับ จะเป็นประมาณนี้ครับทุกคนนี่ให้เราแบบเล่นอะไรประมาณนี้ครับเนาะมันจะเป็นอีกภารกิจหนึ่งแต่ตอนนี้ชื่อชุดอะเราล็อกอินครบได้ละนะครับเดี๋ยวมันจะมีอีกภารกิจหนึ่งนะครับหรือว่าอีกอันหนึ่งนะครับที่ขึ้นมาตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้คือตรงนี้อยู่นะครับเห็นไหมร้านค้าอันนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าจะมาในวันไหนนะครับแต่ผมบอกได้เต็มปากเลยว่า25นะครับ มาแน่นอนนะครับ ของรางวัลแล้วก็อะไรต่างๆนะครับทุกคนเห็นดูไหมนะฮะก็จะมาให้เราเก็บนะครับ25 26เป็นกระทะที่พี่บอมรีวิวไปเมื่อกี้นะครับเราจะได้ฟรีนะครับเนาะแต่คาตานะไอ ยังไงอะ บัตรอะไรประมาณนี้ครับไม่ฟรีนะครับทุกคนเนาะก็สามารถเก็บเงินกันไว้ด้วยแล้วก็ออมเพชรกันไว้นะครับผมแล้วก็ไอ้ท่าปักธงพี่บอมยังบอกไม่ได้ว่าจะมาตอนไหนนะครับผมแล้วก็ให้เรามากรอกรายละเอียดแบบฟอร์มนี้ได้นะครับทุกคนการอัปเดตอะไรต่างๆเนี่ยว่าเฮ้ยเราแบบ ชอบไหมอะไรอย่างนี้อัปเดตครั้งนี้อย่างเงี้ยการปรับเปลี่ยน skill เนี่ยถ้าทุกคนมาช่วยกันเยอะๆตรงเนี้ยครับเกมอ่ะมันจะได้ปรับนะครับแบบว่าอันเนี้ยแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างนี้นะครับก็นั่นแหละทุกคนนะครับเห็นไหมนะครับก็สามารถมากรอกได้นะครับเห็นไหมครับตรงนี้พี่บอมก็สอนไปแล้วนะอันนี้เป็นภารกิจที่คนแบบว่าไม่ได้เล่นนานกลับมาเล่นอะไรประมาณนี้ครับก็จะได้ชุดฟรีอะไรเนาะตัวละครฟรีไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็กดยืนยันอะไรอย่างนี้ส่งได้เลยอะไรประมาณนี้ครับทุกคนเนาะก็ไปตอบกันด้วยนะเป็นแบบทดสอบนะครับการอัปเดต patch ความพึงพอใจนะเราอยู่ที่เรานะครับว่าเฮ้ยถ้าเราประเมินออกมาต่ำนะครับ GM ก็จะได้ปรับนะครับอย่างเช่นอ่ะพี่บอมจะให้ดูข้อหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่งอ่ะนี่ นะทุกคนข้อนี้อ่ะเห็นไหมคุณสมบัติการปรับเปลี่ยนใหม่ในวันนี้นะครับ พบเห็นกันเป็นในแพทนี้คืออะไรนี่เราก็ติ๊กไปนะครับเกินไปอะไรประมาณนี้โคโนโดนปรับนะบอทแม่งยิงแรงเกินอะไรประมาณนี้แล้วก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าความคิดเห็นให้ในนี้ได้นะครับทุกคนเนาะก็สามารถแจกแจงได้นะครับผมโอเคสำหรับการอัปเดตครั้งนี้นะครับมีอะไรเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวพี่บอลจะมารีบทำคลิปให้ดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณ IG นะครับแล้วก็ขอบคุณ Garena Free Fire ด้วยนะครับถ้าไม่ค่อยมีทาง Garena Free Fire แล้วก็ IG นะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่คอยเข้ามารับชมและติดตามครับขอบคุณครับบ๊ายบายและโชคดีครับสวัสดีครับ